พอดีไอ้นี่ครับนะผมไปปล้นใช่ไหม
เออ
แล้วผมกำลังแทงกับเรียวไทม์อยู่ ผมรู้อยู่แล้วว่านมผงเขามี protect ผมไม่ได้ยุ่งกับเขาเลยครับ แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาแทงผมนี่ผมทำอะไรได้บ้างครับ
อืม ก็หลุดไง protect
บอกเขาหน่อยได้ไหมครับท่านผมปลด protect เขาครับ
เอ้า เอาเรื่องเหรอ
ครับ ผมอารมณ์ไม่ดีครับวันเนี้ย
นี่ไงนี่ไงมาพอดี
อะไรอะ
นี่
ครับ
ว่าไง
นี่นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมผมกำลังจะมาคุยกันนะเดี๋ยวผมอยู่หน้าสภาแล้ว
เอ้า
พอด
โอ้ยเหี้ยนี่แจ้งแบนไปรถบัส
ี พอดีไอ้นี่ครับนะผมไปปล้นใช่ไหม
เออ
แล้วผมกำลังแทงกับเรียวไทม์อยู่ ผมรู้อยู่แล้วว่านมผงเขามี protect ผมไม่ได้ยุ่งกับเขาเลยครับ แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาแทงผมนี่ผมทำอะไรได้บ้างครับ
อืม ก็หลุดไง protect
บอกเขาหน่อยได้ไหมครับท่านผมปลด protect เขาครับ
เอ้า เอาเรื่องเหรอ
ครับ ผมอารมณ์ไม่ดีครับวันเนี้ย
อือ
เรื่องนมผงมา
เรียกเลยครับ
เขาเข้ามาแทงมึงเหรอ
ใช่ครับ ผมกำลังแทงกับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมไม่ได้ใส่ชุด เป็นประชาชน คิดว่าเป็นประชาชน แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงวิ่งออกมา ผมกำลังวัดกำลังวัดเดี่ยวเลยกำลังจะชนะอยู่แล้วอะแล้วอยู่ดีๆเขาก็ควักปากฉลามมารุมแทงผมครับ เป็นผู้หญิงนมผงสองคนกำลังหลอม copper อยู่
หนูประกาศเรียกเลยไหม
ว่าไงเรียกมาเลย
ผมอารมณ์ไม่ดีวันเนี้ยผมเอา ผมปลด protect นมผงแล้วนะครับ เดี๋ยวกูจะปล้นเดี๋ยวผมจะกูจะปล้นแม่งเป็นพิเศษเลยสัตว์
ไม่ ไม่ต้องพูด
ทำอะไรครับสุดหล่อ
ไม่ต้องพูดเลยคำสุดสวย อยู่ไหน
หนูหนูกำลังกลับสะพานเข้ามา
คุยคุยคุยมึงอยู่ไหนเนี่ย
เข้ามาหนูออกแลนน้ำตาเอ้ยไม่ใช่แลนแลนฟ้า
เออโอเคโอเค
ก็อยู่สภาใช่ไหม
พี่ขวัญ
เออ
อ่ะสิ
พี่ขวัญ
ไอ้ก่อนหน้านี้ที่มีใครโดนไปนะไอ้เรื่องเนี้ย เรื่อง protect อะ
ไอ้ ลงมาข้างล่างเลยครับ
เรื่อง protect มีใครโดนไปนะที่โดนปลดไปอะแป้น ไอ้ที่ไอ้ที่
เออเรียวเรียวเซนค่ะ
เออเรียวเซนก็โดนไปเรียบร้อย
เว้ยแป๊บนึงนะ ไอโถเมื่อกี้ว่าไง
ป่าป่าไม่มีอะไรแล้วครับ
พี่จะเอามาเชแดงแค่นั้นแหละ
ไม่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 
พี่จะเอา
ไม่ให้ไม่ให้
ทำไมอ่ะชีวิตพี่จะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยมันไร้สาระมันสิ้นเปลือง
พี่ขวัญเรียกพี่โบ๊ทลงมาให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
สนับทำมาก็ไม่ใช้
งั้นเอาสนับไปขาย
นะครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บรถแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมมาเราเป็นชุดด้วย
เออเออ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ